ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องลุ้นน้ำกันอุ้ยอุ้ยเต้นแล้วครับปืดปืด
โอ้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 ยมันเป็นแนวนี่อือ
โอ้ยแบบหลายพี่น้องแบบหลายพูนล่ะ
มันเป็นแนวนี่เนาะอือ
อุ้ยอุ้ยงาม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 
โอ้ยอดบ่ได้อือ
อะตัก อะตอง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  ตองตองกระบาทีมครับสิมีบ่ อุ้ยสะดุ้งก็ขาดหลายพี่น้องอุ้ยพี่น้องพี่น้องปลายัง ปลายังพี่น้องอุ้ยปลาขาวหน่อย ปลาด พี่น้องพูนล่ะอุ้ยสวดสวดจักบาทเนี่ยพูนล่ะ หลายครับหลาย
ไปลองฟังก่อนเด้อ พออะไร
ครับผมสวัสดียามมื้อแลงครับ
ยืนมองอีพอได้เตะขา
มื้อนี้พามายกสะดุ้งรอบค่ำครับมากับบ่าวลินครับบ่าวลินกำลัง ยกปื้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องอีหยังอายคนอายคน
ฮะไอ้คนหัวหน้านาน
อายคนอายคน้
โอ
พุ่นพุ่นไปซองมึงพุ่น
ซอมึงใส่
ในคุพุ่นในคุพุ่น
ในคุ บุ้ยพี่พี่น้องครับ นี่บ่าวลินมายกถาบ่าวไก่นะครับบ่าวลินเพิ่นมายกถาเพิ่นกะ ได้แน่อยู่ครับ มื้อแลงเพิ่นว่าสิเมื่อบ่มื้อแลงนี่
บ่ครับอยู่เบิดคืนครับ
มื้อแลงบ่เมื่อ เอ้ยอยู่เบิดคืนครับมื้อแลงอยู่เบิดคืนว่าซั่น บ่าวไก่ก็สิมาอยู่เล่นเป็นหมู่เพิ่นนี่ล่ะบ่จักพี่น้องผม เล่นน้ำกันอยู่น้ำกันนะครับ
ลองมาหันก่อนเด้อ
นั่น บ่าวทีมสี่ตำแหน่งแล้วเดี๋ยวบ่าวไก่ สิกางสะดุ้งจัง
อ๋อ
ว่ากัน
มันมาออกบักหลายหนึ่งอยู่นี่นะครับ
บ่
บ่มีจังหวะ
ทั้งอยู่ทั้งนอกหรือทั้งใน
ข้างนอก
อืมเดี๋ยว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 จังจัดการมันเดี๋ยวจังจัดการมัน
ลองเบิ่ง
เอาเดี๋ยวให้เบาทีม
ถ้าบ่คือจังมา
จัดการซะก่อน
คนละฝั่ง
อ่ามื้อแลงอยู่เบิดคืน
เบิดคืนครับผม
โอ้สิพาพี่น้อง ออกคลิปเบิดคืน
บ่ไปคาราโอเกะครับมื้อนี้
ว้า
รีสอร์ทก็บ่ไปอยู่นี่แหละครับมื้อนี้
โอ้ย ห่างเลย พุ่นละปลาเพิ่นบ่โดนหน่อยก็ได้พี่น้อง
แม่มันโดดนะหั่น
บ่
เกือบทางเลยเฮ็ดนั่นตองวะ
เอายกอีกเบิ่งยกอีกเบิ่งจักบาทเบิ่งดู
เสียงดัง
ยกแล้วครับยกแล้วยกแล้วลุ้นน้ำกันครับพี่น้องลุ้นน้ำกัน มีไหมมีไหมมีไหม
จะอายเขาแฮะ อายเขา
นี
เสียงดัง่
นะ เดี๋ยวถาบอทีม
ขาเบาปลาขาแยงจักหน่อย
กลางสะดุ้งแล้วสักกันครับ ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องลุ้นน้ำกันอุ้ยอุ้ยเต้นแล้วครับปืดปืด
โอ้โอ้โอ้โอ
โอ้้ยแบบหลายพี่น้องแบบหลายพูนล่ะ
ยมันเป็นแนวนี่อือ มันเป็นแนวนี่เนาะอือ
อุ้ยอุ้ยงาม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 
โอ้ยอดบ่ได้อือ
อะตัก อะตอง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  ตอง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 โอ้ยพี่น้องครับ บาวลินคือหมานแท้บาวลินคนรอ บาวลินสุดหล่อ
ฟังนะครับ
ฝากนี่ครับนั่นเนี่ยตาของเพิ่นครับสุดยอด ว่าเป็นตะก้อยแซ่บแต่พี่น้องผม พูดล่ะบาวลินเพิ่นมาย่อนี่เพิ่นเอิ้นบาวไก่มา <coughs> ยกน้ำนะโอ้ยขออภัยหลายๆครับพี่น้อง
ขอกระโปรง
ขอกระปัว เพิ่นเอิ้นบาวไก่มายกน้ำเพราะใด ปลาเมื่อกินเมื่ออยาก
คันสะดุ้งน้อยนั่นเอาคนละฝั่งโลดแต่แต่อยากให้ไปยกลองฝั่งนั้นลองเบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำบาวทีมครับบาวทีมไปแล้วครับ ลุ้นกับบ่าวทีมครับ ลุ้นเบิ่งกับบ่าวทีมครับสิมีบ่ อู้สะดุ้งก็ขาดหลายพี่น้องอู้พี่น้องพี่น้องปลาหยัง ปลาหยังพี่น้องโอ้ยปลาขาวหน่อย ปลาด พี่น้องผู้ใดโอ้ยสวดสวดจักบาทเนี่ยผู้ใด หลายครับหลาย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 เอาบ่าวทีมตักตัก
โอ้คือสิตักบ่ได้ละล่ะ
หึตักได้อยู่
นี่เบิ่งเด้อนี่
นี่
ตักเบิ่ง
ฮะ
กันเมียนต้องมีได้นี่
ไอ้ครับปลาขาวหน่อยเอาเอาเอาลุ้นกันเบิ่งครับลุ้นกันดีครับลุ้นกันดีครับ ว่า
คันยกวางหันได้แฮะนี่คักอ่ะ
เบิ่งกับบ่าวทีมครับสิมีอีกบ่ วันบ่าวทีมในหลายตัวอยู่พี่น้องผม บาทสิมีบ่ บาทบ่ บ่มีจักตัวพี่น้องบาทนี่ อ่ะถ้าเบิ่งบาทไหมครับ เบิ่งอีกครับเบิ่งอีกมีบ่บาทนี่ เบิ่งอีกครับมีบ่บาทมีบ่มีบ่ฮึ ฮึพี่น้องพี่น้อง นี่ ถืออยู่ครับถืออยู่ถืออยู่ เต้นลงเด้งลงเด้งอยู่ครับเต้นลงเด้งลงเด้งอยู่ พอได้อูอยู่ครับพอได้อูอยู่บ่จักบาทนี่คำละครับพี่น้องมาดาดค้อนคำเบาลิ้นเป็นผู้ เอิ่นเบาไกลมากนะครับเพิ่นได้ปลาอ่ะท้าดูกันอีกครับลุ้นกันอีกครับมีบ่บาทนี่ มีบ่มีบ่ น้ำพัดสะดุ้งบ่เบาทิมฮึฮึโดดแล้วครับโดดละโดดละโดดละ
นักบินสะดุ้งครับ เป็นไง
ปลายังนี่ปลายังนี่ อู้ยปลาแปบปลาแปบปลาแปบน้อยปลาแปบน้อย ดูหมันนะครับหมันแล้วหมันแล้วหมันแล้วโดดโดดมายกทีนึงครับ
ตั้งไหม
ยกปลาแปบยกปลาแปบ นี่ ปลากระแปบ อ่ามันมันครับมันมันเอาลงนี่ละใกล้ๆนะเราบ้าทีม ลงไกลเลยเถอะเออ หลุมครับสิมีอีกบ่บาดสิมีอีกบ่ สิมีอีกบ่ บ่ทีมสิมันอีกบ่ บ่ทีมสิมันบ่ หึหึหึโอ้คือแล้วครับคือแล้วคือแล้วคือแล้ว โอ้ งานหลายอยู่ครับหลายอยู่พุ่นล่ะ งาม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 ครับงามงาม ฮะ ครับรุ่นครับรุ่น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 บ่ทีมสิมันอีกบ่ บ่ถือจักตัวบาทนี่ คำแล้วครับพี่น้องผมตะเวนก็เริ่มคำลงมาแล้ว รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่นมีบ่ มีบ่บาทนี่มีบ่มีบ่มีบ่ครับมีบ่อู้เต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้ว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 อู้งามงามงามครับงามงามงาม ตากครับตากปลากระแยงซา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 พี่น้องเขาบ่เห็น เอออ่ะหารุ่นกันดีครับ ใส่เบิ้งเอาฝาเบิ้งกันนะบ่ทีม โอ้ปลาขาวครับ งามงามครับงามงาม หารุ่นกันดีครับ มีบ่มีบ่บัดนี้มีบ่มีบ่
ได้วะน่ะได้วะน่ะ
มีบ่มีบ่มีบ่ ปลากับของสองตัว
งามเลย
ปลากับของครับพี่น้องอ่ะขอเก็บขอเล่มครับ ติดตามกันนี้ครับ หลุดกันครับรอบคำครับรอบคำ คำแล้วครับพี่น้องผมคำแล้ว ปลาขาวตัวนึงครับ
แล้วอู้ได้ลูก เอา
คำแล้วพี่น้องตะเว้นกับตกดินแล้วครับ ย่อสะดุ้งรอบคำครับมือนี้
เดี๋ยวสิมาล่ะ เอ็มเราปิ้งให้ไปปิ้ง เราอยากมีหลงกิน มาสุดทางอยู่มาหลง เอามาสุดทาง ไปส่งแล้วหอดสิได้
นี่สองตัวครับ
หอดเฮียน จนพ่อหน้าว่า เอาปลา
คำแล้วครับพี่น้องคำแล้วคำแล้วคำแล้ว
ล่องปลาขยงอยู่
น่าถืออยู่ครับพี่น้องถืออยู่ถืออยู่ ถืออยู่ คำแล้วครับพี่น้องคำแล้ว
ได้บาทละสองสามตัวนี่แหละครับที่ห้าตัวบ่เกินหัน
รอบคำครับรอบคำรอบคำ ไฟบ้านได้เปิดพี่น้องผม มีบ่ มีบ่ บ่มีครับบ่มี ถืออยู่ครับพี่น้องถืออยู่
โอ้
นี่
อันนี้มาหลายแท้ อันลูกอันลูกบ่ตอง
อ่านอ่าน ตักเอามาทิมคำแล้วครับพี่น้องผมคำแล้วคำแล้ว ได้เปิดไฟแล้วครับได้เปิดไฟแล้ว อ่าถ่ารุ่นรอบคำครับพี่น้อง รุ่นมั้งครับรุ่นมั้ง เปิดไฟแล้วมีบ่ ฮะปลาเสียมตัวไหนตัวนึงครับพี่น้อง ปลาเสียมหนึ่งตัว น่า ปลาเนี้ยอ่อนอ่าถ่ารุ่นกันครับ นี่ครับถือแล้วครับ สองตัวครับพี่น้องสองตัว อุ้ยแมงใหม่หลายครับพี่น้องแมงใหม่หลาย อ่านี่สองตัวครับ รอบคำครับ ถึงมาทิม งามๆเลยครับงามๆเลย ติดตามกันดีครับ ลุ้นมั้งครับลุ้นมั้ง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 มีบ่หวานมีบ่
หนีเบิดล่ะ หนีเบิดล่ะ
มีบ่รอบคำรอบคำรอบคำ รอบคำบ่มีแล้วบ่มีแล้วครับบ่มีแล้ว
หนีเบิด
ปลาบ่แล่นรอบคำบ่จักพี่น้องผม
มันเรื่องหันน่ะ
แต่ว่าปลาม้วนหนึ่งก็เอาขึ้นเมื่อนะครับ เหลือแต่ปลาสลิดตัวหนึ่งครับสลิดตัวโตหนึ่งตัว
อ๋อนั่น ไอ้ไอ้ไก่แห้งเนี่ยอุ้ยปลาตอดเตีย
อืม
ไล่ปลามาให้กันพะโล้เว้ย มันบ่นัดกันพ่อเม็ดเลย
บ่เรียนอีดี ครับผมมาเบิ่งกับเบา ลิ้นครับเบาลิ้นน่ะปลายังนี่โอ้ <laughs> ไม่หยังน้องมามุนคักแต่บาทนี่เบาลิ้น ปลาตองตัวหนึ่ง ลูกปลากด โอ้แน่นอนแน่นอนสุดยอดสุดยอดอ่ะจังหน่อยกับพักกันอวยออกเมื่อแล้วครับเดึกแล้ว
โอ้
อ่ะทางถาเบิ่งอีกครับจังหน่อยสักก่อน
เอาไปปล่อยสัตว์
โอ้โห มิดซอใหม่พอเศร้าเศร้าเศร้าลิ้นเศร้าเอากลางไว้นี่นะนี่ ครับผมพี่น้องเดึกมาแน่ละเริ่มหนาวแล้วครับพี่น้องได้ดังไฟฟิงแล้วครับ เจ้าน้อยกับพักกันอวยออกเมื่อล่ะกับเบาลิ้น กับเบาทีม ถ้าเบา ลิ้นอันยกอีกจักสี่ห้าบาทก็เนาะเบาลิ้นเนาะพี่ยืน
แม่นครับ
ฟิงแดดอยู่พี่พี่น้องอดยืนฟิงไฟอยู่พี่เฮ็ดอำตามอยู่พี่ ยกสะดุ้งยามมื้อแลงครับยามมื้อแลงนี่มีแต่ปลาขะแยงน้อยลงพี่น้องผมจังว่าสิพากันอวยออกเมื่อก่อนมื้ออื่นเช้าจังสิว่ากันใหม่ไปละครับพุ่น ทำท่าไปโยกแล้วครับเดี๋ยวเพิ่นใดเพิ่นยังสิเอิ้นเฮายังไปติดตามยังเบิ่งกัน โอ้ยกองไฟตอนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะตะปิงปลากี้เขาแซ่บโพโล ครับผมบ่าวไก่กะ ย่ามหาปลากะหาย่ามต่อนกกะต่อ แล้วแต่หาย่ามหาอันใดใดกะหานะครับ ชีวิตบ้านๆเฮาหากินอยู่เรียบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเด้อครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่บ่าวทีมบ่าวเตอน้ำเด้อพี่น้อง พาพี่น้องหาอยากหากินน้ำปลาน้ำดงน้ำน้ำน้ำในอีสานบ้านเฮาก็หากินได้ซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยามหนาวก็ดังไฟฟิงแห้งสิแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องผมไม่ร้ายที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่บ่าวทีมบ่าวเตอ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายสวัสดีครับผมพี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งเด้อครับ ไปละครับ ยกอีกจักสองสามบาทก็พากันออกเมื่อดอกพี่น้อง ปลาก็ได้แน่อยู่ครับ เบา สิ้นก็เอาเมื่อแล้ว จังไดกะ ขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับสวัสดีครับผมปุ่นเบาลิ้นยกอีกแล้วครับปุ่น